โยเรมอนตอนแม่เหล็กดูสารพัดสิ่งทำแล้เหมอ๋อแกนโนบีโนบิตะคุ่งยินดีด้วยนะกับของรางวัลอะไรเหรอเอาเถอะน้าลองเปิดดูสิเปิดดู นดูว่าจะเป็นอ่าหมวกของทีมนิวยอร์กบังกี้ทีมเบดบอลที่ชนะเลิศในเมเจอร์ลีกยังไงเล่าเฮ้ยวนนี้ฝันไปเลยเนี่ยอู้อูเจ็บเจ็บเจ็บนะฮ่าเจ็บอย่างเช่ว่าไม่ใช่ฝันหรอกน้ะมาถูกรางวัลแจกหนังสือที่นห้ส่งไปชิงโชคคราวก่อนยังไงเล่าเฮ้ยืมด้วยลืมไปสนสนิทเลยนะเนี่ยโอ้โหเเเเปป๊๊ะะลลยยขนาดพอดีเป๊ะขนาดเนี่ยมาแล้วดูบอกกันายมากเลยนะโนบิตะทิ้งเหรอเฮ้นี่แหละเอาไปโชว์พวกเราดีกว่า คนได้เห็นแล้วจะว่าไงมั่งนะ้านายดูยเมเจอร์ลิกหวานป้่าวะดีละม <c oughs> าซืออีดานะนะออฮะไอ,อ้เรเไปต์ตอ,อ้าวพวกนั้นเองอ่ะจะไปไหนกันเนออเห็นก็น่าจะรู้ไม่ใช่หรือไงถือของพวกนี้มาคงไม่ไปเล่นฟุตบอลหรอกนะด<อ>ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใส่หมวกเบสบอลซะหน่อยนะเ <c oughs> ฮะ้ยหวัวไปดันนะมันออนี่แกเอาไปยังไงนี่ฮะ ฉันถูกรางวัลชิงโชคอยอดเลยขอดูหน่อยนะเป็นไงดูเหมาะไวซุนีโออกสมกับเป็นใจเอ้นเลยอย่างกับนักกีฬาตัวจริงของเบเจอร์ลีกเลยนะเนี่ยใ,ใช่ไหมใช่ไหมถึงไงเขนก็ตั้งใจจะเข้าลีกใหญ่ๆอยูแล้วตั้งแต่แรกเลย เห็นมาเห็นมามพี like <the> okay. like before, ่เมย์ส <Okay. S 2> ุดๆเลยแอนนี่พอใจหรือยังขอชันคืนเธอนี่ของโน้ตต่างก็คือของฉันใครจะมาคืนให้จำคำนี้ไม่ได้เหรอพบกเองก็คงจะมีความสุขนะที่ได้สวมอยู่บนหัวคนเก่งๆอย่างใจแอนน่ะอะไรกันะไม่ต้องมาอารมณ์อารมณ์กันเลยถ้าเสียใจแล้วก็เล่นเบสบอลให้เก่งๆกว่านี้สิคันเนอแะอนเนอ นึกแล้วของว่างมันเป็นแป้งทอดดูเรมอนไปเรียกโนบิตะมาช่วยแม่หน่อยสิเออซื้อตอนนี้แหละโนบิตะเขาคือมาแล้วคก็เอ่อเอ่อกลับมาพอดีเลยนี่นี่โนบิตะแม่เด็กไปช่วยหน่อยเร็วอ่ะ้าวอะไรก็เล่าเดี๋ยวก่อนโนบิตะโหยแม่เล็กดูสารพัดสิเงดูดเจ้าจะรึดีแน่เฮ้ยเเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอะฮ่า ามาแล้วตูเลมดนายทำอะไรเนี่ยก็เรียกล้วนายไม่ยอมมานี่นะถึงยังงั้นก็เถอะนะไม่เห็นจะต้องใช้แม่เหล็กดูดกันเลยนี่เฮ้ยนายใช้แม่เหล็กดูดฉันเหรอใช่แล้วเพราะว่าแม่เหล็ก,กดูดสารพัดส,สิ่งเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็สามารถดูดได้หมดเลยยนี่นี่ดิใช้ยังไงอะ่ะ แคนี้นะพอเล็งไปที่เป้าหมายเรียบร้อยแล้ว,ก,ว,วก็กดสวิตช์จั๊กโอ้โยยอดเลยถ้าดูดไปได้แล้วนะพอเรากดสวิตซ์อีกทีนึงแรงดูดก็จะสลายไปเอ๊ะนป่แบบนี้ไงโอ้นะเป็นของที่สะดวกดีเนาะเออจริงสินี่ฉันขอยืมแม่เหล็กนั่นหน่อยได้ไหมเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได,ไได้เพราะว่านายนะ่ะต้องเอาไปใช้แกล้งคนอื่นเขาชัวร์ชัวร์เลยวเอาไปแกล้งสักหน่อยนึงเห็นหัวฉันแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ไหนเออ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 แม่น่ะสิอ้าวเอ้ยมัวหายไปนี่นะไอ้อย่าบอกนะว่าใจแอนเขาก็ใช่สิฉันถึงอยากเอาคืนไงเฮ้ยช่วยไม่ได้นะใบคิ้วนะไดเสร็จแล้วก็เรียกออกมาคืนนะดู้แล้วเลยนะไปก่อนนะโดเรมอนโนี๋ยวปีศาลอจะอุ๊ยตายแล้วสิแม่ชายให้เรามาเรียกนี่นะมันยิ่แสบใจโอ้โอ้คิรู้สึกเหมือนกับได้ยินเสียงเลยฉันไม่อยู่ก็ช่างเธอะอ้าว ช่วยเอาไปส่งบัตรนี้ให้แม่แทนทีนะเอ้ยผมผมเหรอฮะยับเชิบเอาไปโอเคเอาโยกนะเอ้ยโจลอยเลยลอยโอ้อะไโอเคโอเคโอเคมาแล้วเอาละเอาละเราอดเดะเดะเอ้ยทำไงดีอะแอนออกนอกรั้วโอ้โยเจ็บโปรแกรมอะไรอยากรับไม่ดีเองอย่าโทษก็ดื้อแบบนี้สิแอนน่ะ จัดการเล่งต้องมาให้ดีดีแกต้องค่เข้าไปเอาเฮ้ยเฮยอะไรเนี่ยอะไรเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรเกิดอะไเกิดอะไรไอ้เอ็นไอ้ชัยลากันดูไอ้เอนมาด้วยเฮ้ยนี่ทำอะไรพวกแกจมโรบิตะเออคือว่าไม่มีอะไรหรอกอ๋อแกจะได้บวกของตัวเองคืนก็เลยเอาของเสียของโดเรมอนมาใช้ละสินะไอ้โนบิตะน้อยนะแกจุดสุดทมาย

เออเจออะไรกันเนี่ยอะไรกันนี่แล้วเนี่ยโอ้โหขอโทษนะครับอโนบิตะนี่เธอแกไอ้คนที้เลยจังโอนิตะแก๊สเซ็ตแน่๋อ้ยใจแอนนั่นไม่ใช่ใครฉันต่อยมันหนึ่งบัดก่อนมันก็ได้พิเซ็ตกันกันนายดูให้ดีๆก่อนดีแอนดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยว้าวสารเสพตกิดสนตุ้ๆครับหน่อยเนี่ยพวกเธอมั่วมันเล่นอะไรกันอยู่เนี่ยทำไมถึงไม่ไปทำการบ้านฮะ ที <muitas> <arias> ่สุดก็หน yeah, ีพ้นสักทีแย่จริงเลยแบบเนี้ยนะทิสุกะอ้าโนบิตะมีอะไรเหรอก็ลูกขนไก่ที่เราเล่นกันมันไปติดอยู่บนหลังคานะจ๊ะนั่นไงอยู่นั่นไงเรื่องแค่นี้เองให้ฉันจัดการนะจริงเหรอใครดูนะจ๊ะแย่จังเลยตายแล้วเป็นไรหรือเปล่านบิตะ แคลไปหน่อยนะคราวนี้แหละอ่ะชิสุกะสบใจนะจ๊ะแม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ตัวอะไรหรอกอยู่นั่นไงล่ะเ้ยไปก่อนนะชิสุกะอ้าไปแล้วเหรอหยุดนะหยุดอ๋อเฮ้ทางตันเสร็จกันโดไปต่อหยมบรอบแม่ทางตันยอมซะดีๆททงน้าโดบีตะ รู้แล้วล่ะนะเอาใช่ที่ไหนก็เราโดนพิตาอะไรอ่ะขออนุญาตได้คือเจ้าหนี้งหาเลู้เฮ้ยเยืมมาใช้หน่อยนะยืมแบบขาวบอลเลยด้วยเออแหมเจะดูกี่ทีกี่ทีก็สวยจริงๆริงอ๋อดูเบสบอลสุดนั่นเองไก่เอ็นจะไหวแน่เหรอเชื่อมือท่าน่นฉันแมนฉันแมนนกระโดดโดดตึ้งตึงตึงอ้าวโอ้ยโย่ หดอเปไจ้าที่ลของจานเลยฮ่าโอ้นี่เล้าไม่ยอมยกโทได้แล้วไม่ยอมยกโั้ได้แล้วนีนีนี่นี่รี่นี่นี่นี่อีนเ่นีนีอะไรนี่นี่นนี่นี่นี่เีอนีนี่นี่นนีรนีนี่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 นีนี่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 นีอน่นี่่นี่นี่นี่นนี่นี่นี่่นนีี่นนน่นน เอาละทำเสร็จแล้วโอ้ฮึอคปีเสาไฟเขายืนไปดูหน่อยนะใจอังเท่านี้ก็ทำการบ้านได้สบายมากแล้วสุนีโอเอ๋ยนี่จังเลยนะเอ็นเฮ้ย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 ไม่มีเ่หรอนั่นเราไปหาที่เดวยกันเถอะไปจอยแอนต่อไปเราจะดูดเอาอะไรมาดีอ่ะจริงด้วยนะตอนนี้หิวจนท้องกิ่วแล้ว เอ้ยลูกนั้นไงอุวยลูกพลาเพื่อนเหลือกำลังสุกเลยโดดถึงถึงถึงลงมาถึงไปแ네ล้วอ่ะให้แกก่อนเลยได้คิวนะอ่าของฉันบังนั้นโดดถึงถึงถึงโดน่าอ่ะวิ่งแย่แล้วใจ้เอ็นโดนเลมอนมาแล้วอ่ะอาชนะฉันจัดการเองกะถือไว้าไปดูนะถึงดึงถึงเกิดโดบเลยมั้ยเจ็บแล้วปล่อยไว้ตรงนี้โนเรมอนต่อไปก็ตาแกแล้วโนบิตะเอ๋ยโ นีไม่ค้นหรอกน้าดูดดึๆเดิเดิดเอิแล้วก็ขังไว้นี่เรียบร้อยโด่เพี่จ๋าเลอเลมอนขโมยลูองพังครับโอ้ยอานนี้เลยเหรอทำยังไงดีจ๊ะบีลขโมยไปไีนกันบอลขม าพูดตามอีกครั้งหนึ่งว่าสนุกจริงๆใช่ขอวิเศษอันนี้สุดยอดไปเลยนะแอนเนอะอ่ะลูกพลับเออ thank you หน่ายเด้อเช็ดแล้วก็กินเลยดีกว่างับกันให้อ้าวควาเหรอเฮ้ยดูนู่นรอยตุ๊บป,ป่องทุบป,ป่องอย<ม>ู่นู่นนะดูนันนั่นมาดีไหมเอ๊ะเนี่ยเครื่องบินวังคาวิทยุเหรอจะดูดมาได้ไหมเนี่ยเพราะบินอยู่ตั้งไกลขนาดน,นั้นน่ะโอ้เชื่อพี่เอ๋ยเชื่อหนฉันแม่นฉันแม่นไป<ห>ดูนะเอาละเข่าเป่าแล้ว กดเชือกเลยมาแล้วมาทั้งสาเลยมาแล้วเข้ามาแล้วมาแล้วแต่รู้สึกว่ามันจะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะเนี่ยนะเราเชืว่าไปก็จริงเหมือนกันนะรู้สึกจะขอพินาศแล้วเอาันรับเลยโอ้ยคือประคับไม่ได้อ่ะลงไปเลยพุณเพอหลบไปเลยเอ้ยใจแกสันี่ออกนเลยยกโทษให้ไม่ได้แล้วแบบนี้ช่วยด้วยงไ่เลืออะร้ว ทำอะไรพยักค <or coupon>? ือโดนบอนถ้าหนูขอมาใหญ่เกินกว่าที่มันจะรับได้ก็กดส่วงว์สลายแรงมันไม่ได้เราไปดีแบบนี้ก็ต้องใช้คอปเตอร์ไม่ไผ่หนีขึ้นฟ้าแล้วก้เหลือก็ที่ไป